ค่ะคำถามสุดท้ายสำหรับทุกท่านนะคะว่าภายหลังจากเวทีประชุมผู้นำด้านน้ำเอเชียแปซิฟิกที่เชียงใหม่ท่านรองนายกปลอดประสพบอกว่า ยินดีที่จะเจอแล้วก็พูดคุยกับทุกกลุ่มองค์กรที่โดยเฉพาะทาง องค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่า NGO ด้านน้ำเนี่ยนะคะว่าอยากจะนำเสนออะไรกับทางรัฐบาลเพื่อที่จะให้เกิดความหลากหลายในด้านความคิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยอยากจะถามทุกท่านในที่นี้ว่าถ้าไปเจอท่านรองนายกเนี่ยอยากจะบอกอะไร เริ่มจากคุณหาญณรงค์ก่อนแล้วกันนะคะ
คือผมคิดว่าถ้าจะถามผมเนี่ยถ้าจะคุย อยากจะบอกก็คือว่า ยกเลิก TOR ทั้งหมดก่อน
ค่ะ
แล้วก็พรบเงินกู้เนี่ยถ้าจำให้เอานี้เสร็จก่อน จะกู้ที่ไหนเนี่ยค่อยออกทีหลังก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาตามพระราชกำหนดที่มีอยู่แล้วนี้เดิมวันนี้ถ้าถามว่าที่เขารีบเร่งก็เพราะต้องการที่จะให้ทันกับพระราชกำหนดเงินกู้ ฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นแล้วทำรายละเอียดให้เสร็จนะไปกู้ทีหลังก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ไม่จำเป็นต้องไปตั้ง ธงว่ากู้ก่อนแล้วก็เอาโครงการไปใส่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะแนะนำก็คือยกเลิกกันนั้นไปก่อน
ค่ะ
แล้วที่เหลือค่อยมาว่ากันในรายละเอียด
ค่ะ
ขอใช้เวลาในช่วงรัฐบาลนี้แหละอีก2 ปีแล้วจะเห็นเป็นรูปร่าง
ค่ะ
ว่าผมควรจะทำอะไรแค่ไหน
ค่ะ
แล้วกระบวนการต้องมีทุกขั้นตอนอันนี้
อืม
แต่ถ้าถามบอกว่าขอคุยแล้วที่เหลือจะเดินหน้าต่อไปอย่างนี้ไม่ต้องคุยอ่ะ
อืม
เพราะว่ายังไงก็เหมือนกับมัดมือชกอ่ะ
ค่ะอาจารย์ประสานนะคะ
คือเรื่องเทคนิคงบประมาณนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ รัฐบาลก็ต้องไปบริหารจัดการ แต่เรื่องวิธีการนี่สำคัญมาก ความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่เคารพประชาชน ผลงานเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ายังลบหลู่ประชาชน อย่างที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น อะไรที่ รัฐธรรมนูญรองรับไว้โดยเฉพาะยิ่งมาตรา 67 วงเล็บ 2 นั่นคือความ เคารพสิทธิของชุมชนเคารพสิทธิในการรักษาดินน้ำป่าของ ประชาชนเพื่อความคงอยู่ของ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เพื่อความยืนยาว ยั่งยืนของ ดินน้ำป่าหรือทรัพยากรธรรมชาติต่อไป เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้บอกเรื่องปัญหาน้ำท่วมเขาก็สร้างกำแพงขึ้นไปเยอะแยะที่ นิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยา นะฮะแล้ว ปีนี้ ปีที่ผ่านมาปี 55 มันก็พิสูจน์ว่า นะฮะน้ำก็ไม่ท่วมท่วมเมื่อปี 54 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องมา ใช้วิธี รวบหัวรวบหาง ทำให้เสร็จภายใน 5 ปี นะโดยเริ่มจาก1นะสิ้นมิถุนาเป็นต้นไปนี่นะ กระบวนการที่ควรจะเป็นก็คือกระบวนการเคารพสิทธิชุมชนด้วยการ นะปรึกษาหารือกับประชาชนอย่างมีส่วนร่วมจริงๆไม่ใช่จัดฉาก เชียงใหม่นี่เป็นการจัดฉากนะจัดฉากเพียงเพื่อที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีความสำคัญขึ้นมาคนคนหนึ่งรู้สึกมีบทบาทแต่จริงๆในเนื้อแท้แล้วไม่ได้เกิดมักเกิดผลอะไรที่เป็นจริงเลยว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมยังไงน้ำแล้งยังไง ของประเทศไทยที่ประสบปัญหามาตลอด เพราะฉะนั้น บนพื้นฐานของการเคารพสิทธิชุมชนก็คือ ต้องสร้างการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง กรรมการลุ่มน้ำนะฮะ ที่เคย ตั้งไว้ 25 ลุ่มน้ำ บูรณาการ กันจริงๆนะครับไม่ใช่บูรณาการแบบนายกพูดนะฮะบูรณาการกันจริงๆแล้วก็ อย่าไป นะฝากความหวัง ไว้กับคนชื่อปลอดประสพคนเดียวเท่านั้น หรือคน อีกคนชื่อดร.อภิชาตินะฮะเพราะฉะนั้นคนนะฮะอะไรที่เป็นแนวคิดสำคัญ นะฮะ ก็คือ สูงสุดแล้ว ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชดำรัสเรื่องน้ำเมื่อปี 38 นั้นสุดยอดแล้ว เรื่องแก้มลิงเรื่องน้ำมีที่ทางต้องไปเรื่องน้ำต้องมีที่เก็บเรื่องน้ำนะฮะจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำสิ่งเหล่านี้เป็นปรัชญาและเป็น ความคิดที่มันแนบแน่นกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมายาวนาน นะฮะสิ่งที่รัฐบาลทำทุกวันนี้ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง นะฮะ กับวิถีชีวิตที่ชาวบ้านอยู่กับน้ำมาเป็นเวลาเป็นร้อยเป็นพันปี นะเขาคิดเพียงแต่ว่าเขาต้องสร้าง เมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆใช้เงินเยอะๆสร้างเขื่อนให้สูงเข้าไว้สร้างเขื่อนให้มากเข้าไว้สร้างกำแพงยักษ์กั้นน้ำเข้าไว้ทั้งที่มัน ขัดขืนหรือมันฝืนความเป็นไปของธรรมชาติอย่างสิ้นเชิงนะน้ำมันต้องมีทางไป น้ำมันต้องมีที่ไป น้ำมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตรงไหนพื้นที่ตรงภาคกลางมันเป็นพื้นที่ราบเมื่อเป็นพื้นที่ราบมันก็ต้องสร้าง นะฮะอ่างเก็บไม่ใช่อ่างเก็บน้ำขอโทษสร้างที่รับน้ำนะ ทางเหนือมันเป็นพื้นที่ภูเขาก็สร้างฝายสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนี่คือหลักของธรรมชาติอยู่แล้วมังรายศาสตร์เนี่ยเอามาใช้อย่างเป็นจริงผมเชื่อว่าก็จะแก้ปัญหาได้ส่วนเรื่องระบบวิธีการงบประมาณมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับขอแต่เพียงว่าอยู่บนพื้นฐานที่จะเคารพประชาชน แล้วก็เคารพพระราชดำรัสในหลวงเรื่องน้ำเรื่องการจัดการเรื่องน้ำไม่ต้องไปเอาฝรั่งมังค่าอะไรที่ไหนมา บริษัท K-Water สมมุติมาได้งานจริงๆเขามาทำไม่ได้หรอกครับเขาก็ต้องมาจ้างบริษัทรับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาช่วงที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า subcontractor แล้วเท่าที่ผมเช็คมานะฮะ ด้วยความเคารพเท่าที่ผมตรวจสอบเช็คมาเดี๋ยวนี้ไอ้พวกบรรดาผู้รับเหมาเช่าช่วง รับเหมาช่วงทั้งหลาย subcontractor วิ่งเต้น แล้ววิ่งเต้นเข้าถึงเพื่อที่จะได้งาน เขาจะวิ่งเต้นด้วยวิธีไหนผมไม่สามารถไปบอกได้แต่ว่าขณะนี้บอกตัวเลขกันแล้ว สมมติว่า100 บาทเนี่ยนะฮะคุณไปบวกเอาเองคุณจะบวก30หรือ50ก็แล้วแต่ เขาบอกกันอย่างเนี้ยนะบอกเล่า90กันอย่างเนี้ยครับนะฮะแล้วผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่บอกเล่า90อย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องจริง เหมือนอย่างที่เรารับรู้กัน นะฮะทำไมถึงบอกว่าตัวเลขมัน30เป็นอย่างน้อยเพราะว่าหอการค้าเขาได้สำรวจมาแล้วแล้วก็ยอมรับนะฮะ แล้วไปถามผู้รับเหมาเขาก็ยอมรับว่าอย่างน้อยต้องจ่าย 30% อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ต้อง เรียกหาใบเสร็จใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่าการจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านนั้นมันเป็นความเปลืองเปล่า ใจกล้าบอกแล้วใช้เงินลดลงไป 70% ได้แปลว่าใช้ 30% 30% ก็คือประมาณแสนกว่าล้านแสนไม่เกิน110,000 ล้านประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพิจารณานะครับว่ารายการนี้มันคือรายการ ของการ นะฮะเพียงเพื่อที่จะใช้เงิน นะฮะ จำนวน ก้อนมหาศาลเท่านั้นไม่ใช่ ก่อให้เกิดผลที่เป็นจริงเพื่อความยั่งยืนของบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยอย่างใดเลยขอบคุณ
ค่ะ คุณปรเมศวร์ค่ะ
ครับผมมองเป็นระยะสั้นๆเนี่ยในช่วงปีนี้กับระยะยาวนะฮะ ระยะสั้นเนี่ยอย่างแรกสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยต้องหยุดเลย ตามข้อสังเกตของปปช.ซึ่งบอกว่าบางโมดูลเนี่ยแข่งกัน2เจ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วไม่รู้เขาจะถอนตัวหรือเปล่านะฮะ ประกอบกับเรื่องการไม่ประกาศราคากลาง วิธีการที่เขาไปออกระเบียบสำนักนายกใหม่มานะฮะมันผิดหลักแล้วก็ไม่กี่วันนี้เองกรมบัญชีกลางก็ออกเอกสารออกมาย้ำอีกว่าทุกโครงการของหน่วยงานรัฐ ต้องประกาศราคากลางฮะจะก่อสร้างไม่ก่อสร้างไม่รู้ละต้องประกาศไม่งั้นก็จะผิด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการทำทุจริตนะฮะ เพราะฉะนั้นระเบียบสำนักนายกมันเล็กกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ผิดกฎหมายเนี่ยต้องหยุดก่อนนะครับ ส่วน สิ่งที่ควรทำระยะสั้นก็คือดูภาพนี้ภาพเดียวมันจบเลย ภาพนี้ก็คือโครงการทั้งหมดที่เขานำมาพิจารณานะฮะเขาเขียนเลย แต่อันนี้เขาแบ่งโมดูลเป็นตัว C นะฮะ C2 C3 ไล่ไปจนถึง C7 นะครับ เขาเขียนว่า โปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยทางกรมชลประทานนะฮะทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำทางใจกล้าดูกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้สีขาวไม่ต้องทำฮะ ตัวที่เป็นสีส้มๆเฉพาะ C5 C6 C7 อันเนี้ยเอามาทำร่วมกันแล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุด เขาบอกไม่ต้องทำอะไรบ้างครับไม่ต้องทำเขื่อนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องทำอ่างเก็บน้ำใหม่ทั้งหมดด้วยครับแต่ต้องทำอะไรฮะต้องทำ C7 คือไปปรับการบริหารจัดการเขื่อนเดิมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือตัวบริเวณข้างบน ส่วน Diversion Channel ตอนแรกคิดกันไว้สองข้างใช่ไหมครับที่มันเคยออกข่าวมาไม่ว่าจะเป็นทาง West Diversion Channel สีออกเลือดหมูหน่อยนะฮะทางตะวันตกหรือสีเขียวๆหน่อยนะฮะ ที่เป็นตรงนั้นทีแรกจะออกมาไม่ต้องทำหมดเลยทั้งสองอันนะฮะ สิ่งที่ต้องทำคือ C5 เล็กๆที่เห็นตรงอยุธยานะฮะที่ bypass 19 กิโลเมตรแดงๆนะฮะจะออกมา กับเห็นไหมฮะที่ตรงพอลงมาปุ๊บตัดออกไปที่ Outer Ring Road ก็คือว่า วงแหวนฝั่งตะวันออกนะฮะยาว ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ามันก็เลียบถนนไปนะฮะไม่มีผลอะไรแล้วก็ไปปรับปรุงประสิทธิภาพลำน้ำนะฮะที่เป็น River Improvement Works นะฮะ จบแล้วฮะแล้วก็C7 บริเวณขวามือก็บอกว่าไปปรับปรุง ประสิทธิภาพการทำงานของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จบแล้วฮะแสนกว่าล้านฮะไม่ต้องใช้ 350,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงนี้มาเป็นตัวตั้งก่อนแล้วรัฐบาลกับภาคประชาชนกับทาง คนที่ทำแผนเนี่ยมานั่งคุยกัน แล้วก็มาตอบโจทย์ให้ได้ว่าถ้าใครจะใส่อะไรเพิ่มมาหรือจะเอาอะไรออกก็ต้องมีเหตุผล เช่นบอกว่าในนี้ไม่ต้องสร้างเขื่อนไอ้คนที่จะสร้างก็เอาเหตุผลมาสิครับว่าจะสร้างทำไมสร้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้ก็เอาออกไป ผมเชื่อว่าโปรเซสตรงนี้ใช้เวลาไม่เกินปี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วรัฐบาลก็ต้องทำอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับพอคุณเซ็นสัญญาเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องไปศึกษาความเหมาะสมอยู่ดี
ค่ะ
แต่ข้อแตกต่างของตรงนี้คือถ้าเราศึกษาก่อนเราปรับปรุงแก้ไขได้และเลือกออกราคากลางได้
อืม
แต่ถ้าเราเซ็นสัญญาก่อนแล้วฟังความเห็นประชาชนทีหลังมันจะไปแก้อะไรล่ะครับเซ็นสัญญาไปแล้วก็จะฟังพอเป็นพิธี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ